น้องรันเต้นรำที่โรงเรียน สนุกสนานเลย ปีนี้อายเล็กน้อย อายน้อยกว่าปีที่แล้วนะ <laughs> เก่งมากค่ะ
มาไดอิกากาเดโชกะ และตอนนี้นะครับผมถ้าลูกค้ามองมาที่จานปลานะครับผมจะเห็นเชฟ เป็นปลามาไดนะครับผมหรือปลาไทยนะครับผมที่เพิ่งส่งตรงมาจากตลาดปลาโทโยสึที่ญี่ปุ่นเลยนะครับผมเมื่อเช้านี้เลยนะครับตัวใหญ่มากๆนะครับผมหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกับเราได้นะครับผมสามารถ
เด้ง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 ขอบคุณค่ะอ้าวลูก
ยกมือเรียกเชฟของเราได้เลยนะครับผมเดี๋ยวเชฟของเรานะครับจะพาน้องปลานะครับผมลอยไปหาลูกค้าถึงโต๊ะเลยนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมสามารถยกมือเรียกเชฟของเราได้เลยนะครับ
อะไรพี่เอาที่พี่เอามา ขอบคุณค่ะ มาลูกกินหอยก่อน
ปลามาไดเป็นปลาชิโรมินะครับผม ที่พิเศษมากๆนะครับ
งามงามโอ้โห
หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับผมอดใจรอเพียงสักครู่เดียวนะครับผมเดี๋ยวเชฟเรานะครับ
ปากใหญ่จังเลยลูก ไปงานกาชาดกัน สนุกสนานเลย ไปตอนที่เขาเปิดนะประมาณ 11 โมงคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ โอ้โห สนุกสนานเลย ของที่ได้คือ ไปงานบวชมาสาธุกันแล้ว ที่นี่วัดบางไผ่ โอ้โห สวยเลยนะเนี่ย วันนี้มีงานบวชนะคะ เดี๋ยวเรามาสวดบทพระมหาจักรพรรดิกันหนึ่งรอบ วันนี้อากาศเย็นสบายเลย สาธุนะคะ ฝากกระแสกันหนึ่งรอบ ขอให้เป็นกระแสเดียวกับหลวงปู่หลวงตากับพระจักรพรรดินะคะ ใครมากราบไหว้ กำหนักเป็นเบากำเบาให้หายค่ะ สวดหนึ่งรอบ นะโมพุทธายะ หลวงตามาแล้วสาธุนะคะ ที่สโมสรการแพทย์กองทัพเรือ คนเต็มเลยเราเข้าไม่ได้หลวงตามาแล้วเย้สาธุค่ะ เอาเด็กๆเด็กๆไม่มา เดี๋ยวมาฝากกระแสกันนะคะสาธุค่ะ หลวงตาหลวงตา หลวงตาหลวงตาหลวงตา ใครจะใหญ่เกินกรรม หลวงตา สาธุค่ะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปนั่งนะคะไม่ได้ลงทะเบียนมาสาธุค่ะหลวงตา สาธุค่ะ ฝากกระแสด้วยนะคะ สาธุค่ะ อ้าวสาธุทุกคนมาไปสวดกันเดี๋ยวฝากกระแสที่นี่นะ กองทัพเรือไม่ใช่สโมสรการแพทย์กองทัพเรือนะ อยู่ตรง ไหน <laughs> แถวจรัญน่ะนะตรงจรัญมา อ้าวหนูลงมาสวดมนต์กันเร็วรอบนึง มาเร็วลูกเดินมาเลย อ้าว เดินมา นะคะหลวงตามานั่งแล้วสาธุนะคะ เดี๋ยวไปดูกันชัดๆเดินไปกันดีกว่าสาธุค่ะ คนมาเรื่อยๆเลย สาธุนะคะ คนเยอะเลย หลวงตากราบพระ ค่ะ มาสังฆโมเชมิ สาธุนะคะ หลวงตากราบพระเสร็จแล้ว สาธุค่ะ เราจะไปที่ไหนเลยดั้นด้นในจังหวัดเลย โอ้โห ธรรมชาติทั้งนั้นเลย ทางเข้า อากาศแห้งๆนะ อากาศหนาวเย็นสบาย แต่โดนแดดก็ร้อนค่ะ โอ้โห ท้องฟ้าสีฟ้าเลยวันนี้ ช่วงปลายๆก็
หนูมองหาแถวนี้ที่ลูกเห็นภูกระดึงบ้างไหมแถวนี้
<laughs> ช่วงปลายๆก็ขึ้นเขาเยอะหน่อย
อาจจะเห็นได้ ใช่นู้นเปล่า
ไหนภูกระดึงโอ้ภูหอ ภูหอภูหอ คล้ายๆฟูจินะภูหอเนี่ย เห็นไหมเห็นไหมโอ้โห วิวสวยเลย
เพราะว่าอาจจะเห็นนั่นแหละนะภูกระดึงอยู่นู่นน่ะ
ภูกระดึงพ่อบอกภูกระดึง
ใช่ป่ะใช่
โอ้โหวิวสวย ไม่เห็นแล้วมันอันเล็กเกิน
นู่น
ที่แคบๆโอเค
ที่เป็นตัด
เดี๋ยวค่อย ไปหาภูเขาถ่ายกัน นี่สวยเลย อีก6 โลจะถึงเลยดั้นนะ เริ่มเห็นรถแล้ว ระหว่างทางก็ไม่ค่อยมีรถเลย หรือว่าเขามาถึงกันหมดแล้ว เรามาช้า โอ้วิวสวยเลย โอ้โห วิวข้างทางหลักล้านนะ สวยเลยสวยเลย เสียดายนะแบบว่ามันแห้งๆไปเลยดูแห้งๆ อือหืออะไรเนี่ย โอ้โห มีแบบร้านกาแฟ สวยเลย นี่เจอป้ายแล้ว เลยดั้นศูนย์ อุทยานเพชรบูรณ์ อะไรนะ อุทะ ภูหอสวยเลย โดเดโดเดงั้นหนูดูสิลูก เอาเริ่มมีจุดกางเต็นท์ มองไปข้างหน้าลูกเห็นไหม คล้ายๆฟูจิเลย ด้านซ้ายมองแล้วลูก
ข้างบน
สวยเลย นี่ข้างบนนั่นคืออะไร ไม่รู้เขาอะไรก็ไม่รู้ โอ้โห หยุดถ่ายไม่ได้เลยโหมี ชาวสวนเกษตรกร สวยเลยสวยเลย แห้งไปหน่อยนะ แต่ว่าก็สวยดี ภูกระดึงใช่ไหม
น่าจะใช่นะ
นู้นเราเลยไปแล้วลงเขา สวยเลยสวยเลย เห็นไกลไกล นั่นไงนั่นไงนั่นไงอ่อนๆนะสีอ่อนๆนะ ภูหอภูหอ โอ้โห มีน้ำผ่านด้วย เป็นการท่องเที่ยวแบบเข้ามาในหุบเขานะนี่น้ำล้นลงมาเลยอ๋อ ธรรมชาติอยู่ใกล้หมู่บ้านนี่เอง ต้องเข้ามาในหุบเขาอะแล้วก็ออกทางเดิม ใกล้ถึงแล้วอีกโลกว่า ไปค่ะ ทางก็ไม่แย่นะแต่ว่าก็เป็นทางหมู่บ้าน ขึ้นเขาลงเขาไปเรื่อยๆถึงแล้วลานหินมหัศจรรย์เลยดัน นี่ภูเขาข้างหน้าสวยดีแต่มุมไม่ได้แล้ว เดี๋ยวหามุมใหม่คล้ายๆแบบเป็นหน้าผาอะไรตรงนั้นอ้าวถึงแล้วเหรอนี่เหรอ ทางลงห้องน้ำโอเคไปจอดรถก่อน ที่นี่ไม่มีปั๊มนะจอดเลยจ้าทางขวาจ้า เข้าไปตามทาง ตรงนี้เหรอโอเคจอด โอเคมีห้องน้ำด้วยเย่ๆระหว่างทางไม่มีอะไรเลยเห็นเซเว่นเดียวเนี่ยตั้งแต่เข้าจากเพชรบูรณ์ มีน้องหมามาต้อนรับด้วย สวัสดีหมา ไม่ใช่นะตรงนี้มีแค่ห้องน้ำกับร้านค่ะคุณพี่บอก ป่าลงไปอีก100 เมตรไปจอด ทางลง หาที่จอดแล้วเราก็จะไปที่เลยดั้นกันเลย ถึงแล้วแหละ แต่ข้างบนเป็นห้องน้ำกับ ร้านค้านะอ๋อตรงนี้นี่เอง นึกว่ามีแค่พวกเราไม่ใช่มีคนมาก่อนหน้าเราแล้วมีรถจอดหลายคันเลย เลยดั้นลานหินมหัศจรรย์ โอ้โหโอ้โห อย่าบอกนะว่าขึ้นลงทางเดียวโอ้สวยเลย ไหนไหนโชว์โชว์โชว์ นอนลมเอาให้มันต้านลมสิลูกอันเมื่อกี้ไปนอน Monkey Cottage อ่ะ เขาแจกเด็กนะ <laughs> กังหันน่ารักเลย นอนสบายดี เมื่อคืนออกจากกรุงเทพ2 ทุ่มถึง เพชรบูรณ์ประมาณเที่ยงคืนนะ เหนื่อยเลย ไปค่ะ ลงไปดูหน่อยอ๋อตรงนี้มีขายลอตเตอรี่ ไปดูซิเห็นเลขอะไรมั่ง ป้าแอนบอก306งวดนี้ ไหนนะ คือมุมมหาชน นั่นแน่เลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวไปต่อคิวเขาถ่ายรูป ค่ะเอาไปตามพี่ไกด์ไปลูก มีไกด์นำทาง ไกด์เลยดั้น เขาจะพาไปแต่ละจุด มีจุดที่เดินยากระวังนะลูก ใส่รองเท้าอะไรมาก็ได้นะ หนูเดินสิลูก พี่จะนำพาไป มีรู ไม่กลัวค่ะ ไม่กลัวค่ะ เดิน อ๋อ มีหลุม มีอะไรพวกนี้เดินไป เดินตามกันไป รองเท้าอะไรก็ได้ รถอะไรก็ได้นะ มาถึง โอ้ มีเสียงน้ำไหล ทำไมมีน้ำเหรอ มีน้ำตก อ๋อ โอ้ มีน้ำตก ซูซาซูซา ไปค่ะ โอ้ เหมือนภาคอีสานเลย มีหลุม มีหลุม โอ้ สวยเลย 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 อ๋อ ไปมุมมหาชนต้องต่อคิว ชอบชอบ แต่ไกลเหลือเกินค่ะ ไม่มีเซเว่น ไม่มีปั๊มนะ ระวังพ่อกลัวไหมเนี่ย พ่อกลัวไหม อ๋อ เห็นเป็นตะปุ่มตะป่ำนะ เรียกว่าอะไรนะตอนนั้น อ๋อ สวยเลย เหมือนใครมาเจาะเลยอะนะ สวยค่ะ โอ้ มีหินตุ๊ปลาด้วย <laughs> โอ้ เดินมาเรื่อยๆ เดินด้วยความระมัดระวัง เนี่ยเหรอ ไหนอะตรงไหน <laughs> เดี๋ยว ไม่รู้ คืออะไร เดี๋ยวให้เขาถ่ายให้ นี่เดินจากข้างบนมาเมื่อกี้ อ๋อ จุดเล็กๆนะ ไม่ใหญ่มาก มีน้ำด้วย น้ำเย็นไหมเนี่ย มีทรายด้วยแสดงว่าตรงไหนเคยเป็นทะเลมาก่อน ใช่ไหม ทรายสีแดง ทรายสีแดง เป็นหินเหรอ เป็นอะไรนะ เดินค่ะ เดิน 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 โห ที่เป็นหินนี้ชอบค่ะ เย็น ไป สวยเลยเดินตามป้าไปไม่ต้องเดินมาทางนี้สิลูกเดินตามป้าไปทางโน้น เดินตามกันไปหามุม มุมยังไงนะ ถึงจะสวย โอ้มีลงด้วย
นั่นอยู่เขาขุด
นั่งตรงนี้นะคะน้อง แล้วก็มองกล้องข้างล่าง
ฮะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวป้าทำให้ดู
อ๋อ
จะมีตากล้องค่ะอยู่ข้างล่าง
อ๋อโอเคมีตากล้องโอเคไปนั่งตามป้าบอก มีพี่ถ่ายรูปให้ มีตู้ให้หยอดนะแต่ลืมเอาแบงค์มาแบงค์อยู่ในรถ จะเดินไปที่รถก็ไกลเลย <laughs> กว่าจะทะลุมากันได้ โอเคแต่ละจุดก็คือ ดีพี่ถ่ายให้นะก็อยากให้ค่าถ่ายด้วย โอ้ระวังนะคะมีรู โอ้เขามีกล้องส่วนตัวด้วย กล้องใหญ่ ไปอ๋อมีไปจุดถ่ายรูปที่จุดจุดจุด 1 2 3โอเคค่ะ มีมิกกี้เมาส์ไหมเนี่ย โอเค ไปอ๋อนี่ก็จะบอก ตากล้องอยู่ตรงไหน ทำหัวเป็นรูปหัวใจ
อยู่ข้างล่างค่ะเราจะนั่งอยู่ตรงนี้
โอเคไปค่ะเราจะนั่งตามพี่เขา มีหน้าต่างด้วยสวัสดีสวัสดี หินเป็นชั้นๆเลย สวัสดี แรงนอนแผ่หลาเลยแค่นี้เองลูก ไป เขาบอกให้กระโดดข้ามไงจากตรงนี้ไปตรงนี้นะถึงจะได้รูปสวย <laughs> ไม่ไหวค่ะ
โดดได้ไหมคะ
ไม่เอากลัว โดดได้แต่กลัว บันไดนี้ทำเมื่อ 16 ตุลา 2568 พี่บอกว่าอะไรนะลูก
มันเหมือนมันเกือบวันเกิดแม่
อ๋อ อีกนิดเดียวสนุกมากค่ะ นี่
อันไหนอ่ะ
ภูกระดึงอยู่ไกลๆเลย
อันไหนอ่ะ
กลับแล้วใช้เวลา เกือบชั่วโมงข้างในนี้ ซื้อน้ำผลไม้กิน และเสื้อเลยดันเดี๋ยวใส่พรุ่งนี้
โดยด้านไอ
ไปแล้วแดดมาอากาศก็ร้อนปกติกี่องศาเนี่ย
แล้วทำไมตอนตื่น
26 องศาแต่รู้สึก
แม่ทำไมตอนตื่น
feel like 30 ภูลมโล พญาเสือโคร่ง ไปเลยค่ะเรามาจากเลยด้านนะกว่าจะมาถึงฝั่งนี้คนละฟากกันเลย ถึงประมาณเกือบ4 โมงแล้ว แวะกินข้าวก่อน ไปดูดอกซากุระบานกันดีกว่าเขาว่า 100% แล้วเมื่อวานนี้ บรรยากาศอากาศเย็นแล้วนะเย็นเย็นเลยเดินข้างนอก สิ้นปีแล้วมีแต่ของน่ารักน่ารัก เทศกาลแห่งการให้ โอ้โห จุกจิกจุกจิกของเซลล์เยอะแยะเลย โอ้โห โปรโมชั่นแบบดึงดูดมากๆ ชอบช่วงนี้ที่สุดเลย